เดตเทคนิคการดูแลผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมด้วยการใช้ Exosome มีเทคนิคอย่างไร มีกลไกอย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับผม วันนี้หมอมีเกี่ยวกับ Update การดูแลภาวะผมร่วงผมบาง โดยเฉพาะผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมนะครับด้วยการใช้ Exosome Therapy มาฝากกันนะครับ มีกลไกอย่างไร มีเทคนิคอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ภาวะผมบางจากพันธุกรรมนะครับ คือจะมีเรื่องของฮอร์โมนแอนโดรเจนนะครับทำให้เซลล์รากผมหรือที่ว่า ดี พี cell หรือว่า dermal papilla cell เนี่ยจะค่อยๆฝ่อไประยะของผมเนี่ยจากเป็นระยะที่เติบโตนะครับที่ว่าเขาจะสร้างให้เป็นเส้นผมใหญ่เนี่ยหรือที่เรียกว่า anagen phase นะครับ ไปเป็นระยะที่เล็กลงและพร้อมที่จะหลุดร่วง หรือว่าที่เรียกว่า telogen phase นะครับดังนั้นเนี่ยคนในผมของคนที่มีภาวะผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยจะกลายเป็นผมเส้นเล็กนะครับเหมือนเส้นด้ายประมาณนี้นะครับซึ่งเกิดจากฮอร์โมนแอนโดรเจนการดูแลรักษาด้วยการใช้ Exosome จากการทดลองใน หลอดทดลองนะครับผมพบว่าตัว bone marrow derived mesenchymal stem cell เนี่ยนะครับจะไปออกฤทธิ์ช่วยในการ proliferation คือการเพิ่มเซลล์ของตัว dermal papilla นะครับคือเซลล์ที่สร้างเส้นผมนั่นเองเขาไปกระตุ้นเซลล์ dermal papilla นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังไปกระตุ้นเกี่ยวกับกลไกทางด้านโมเลกุลาร์ทางโมเลกุลนะครับในการกระตุ้นการงอกของเส้นผม โดยกระตุ้นผ่านพวก Wnt signaling pathway หรือว่า Sonic Hedgehog pathway นะครับซึ่งเป็น pathway กลไกในการกระตุ้นการงอกของเส้นผมนั่นเอง จากการศึกษาพบว่าการใช้เขาเรียกว่า Exosome ที่มาจาก dermal papillae นะครับคือเป็นเซลล์ที่สร้างเส้นผมเลยโดยตรงนะว่าสกัดสร้าง Exosome เนี่ยพบว่าทดอันนี้จะเป็นการทดลองในหนูนะครับพบว่าการศึกษาทดลองในหนูเนี่ยพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของเส้นผมโดย จาก เปลี่ยนจากระยะที่หลุดร่วงใช่ไหมครับระยะ telogen เป็นระยะ ให้เป็นระยะที่งอกหรือว่าแอนโดรเจน การผ่านก็คือเป็นพวก beta-catenin แล้วก็ Sonic Hedgehog pathway ซึ่งเป็นกลไกในการกระตุ้นการสร้างเส้นผมใหม่นั่นเอง ศึกษาในประเทศเกาหลีนะครับ พบว่าการใช้เรื่องของ Exosome นะครับ โดยรักษาภาวะผมบางจากพันธุกรรมในผู้หญิงและเพศชายอายุประมาณแบบ สามสิบ จนถึง ห้าสิบ ปีนะครับ ได้รับการรักษา ด้วยการใช้ Exosome เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สิบสอง สัปดาห์ พบว่ามีกลไกการเพิ่มของ hair density หรือความหนาแน่นของเส้นผมนะครับจาก หนึ่งร้อยห้า ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วเพิ่มความเส้นขนาดใหญ่ของเส้นผมนะครับหรือว่า hair thickness เนี่ยนะครับจาก ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรไปเป็น หกสิบสี่ มิลลิเมตรซึ่งมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับในการเพิ่มขึ้น โดยกลไกที่เขาอธิบายนะครับคือเรื่องของการกระตุ้นการ งอกของเส้นผมโดยผ่าน Dermal Papillary Cell นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจากระยะหลุดร่วงกลายเป็นระยะงอกของเส้นผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังปกป้องรากผมหรือ hair follicle จาก Reactive Oxygen Species หรือว่าอนุมูลอิสระนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังปกป้องรากผมจากฮอร์โมนแอนโดรเจนที่จะมากระตุ้นทำให้เขาเนี่ยเล็กและฝ่อลงในภาวะผมบางจากพันธุกรรม ศึกษาหนึ่งนะครับ ก็เป็นการใช้ bone marrow มี mesenchymal stem cell derived exosome นะครับผม อันนี้จะเป็นการใช้การฉีด อันนี้แล้วจากการ study นะครับหนึ่ง session แล้วดูผลที่ หก เดือนเป็นต้นไปนะครับ ก็พบว่ามีความหนาแน่นแล้วก็ ช่วยดูแลภาวะผมร่วงผมบาง การฉีดของเขาจะเป็นการฉีด intradermal สองถึงห้า มิลลิลิตร ตามระยะความรุนแรงของเส้นผมที่เป็นนะครับมีภาวะผมร่วงผมบางอันหนึ่งก็คือ alopecia universalis นะครับ ซึ่งจะเป็นภาวะที่ค่อนข้างรักษายากเหมือนกับว่ามีเซลล์ immune cell เนี่ยมาทำลายรากผมหรือ hair follicle นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นเป็นเป็น case report นะครับไม่รับไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีอื่นๆ เขาเลยใช้เป็นการใช้ non ablative fractional erbium YAG นะครับ กระตุ้นเส้นผม มาอยู่สักระยะหนึ่งเลย ร่วมกับอาจจะมีการใช้ พี อาร์ พี ร่วมด้วยในบางครั้งนะครับ เพราะว่าก็เส้นผมมีการตอบสนองนะครับ แล้วในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยหยุดการรักษาไปเนี่ยพบว่าผมก็เริ่มกลับมาร่วงนะครับ แล้วก็มีการใช้ตัว Erbium YAG เลเซอร์กระตุ้นเลเซอร์แบบแบ่งส่วนกระตุ้นเส้นผมนะครับ มีการใช้ร่วมกับตัว Exosome นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ placental mesenchymal stem cell derived exosome นะครับ โดยเขานี้ก็จะเป็นการฉีดบริเวณหนังศีรษะทั่วๆนะครับ ประมาณ ห้ามิลลิลิตร สองครั้งเนี่ย สองครั้งเนี่ยนะครับ ก็มีการตอบสนอง ร่วมด้วยนะครับ คือผม ที่หลุดร่วงไปในภาวะ alopecia universalis หรือว่าที่หลายๆคนจะรู้จักคือ alopecia areata หรือผมร่วงเป็นหย่อม แต่ภาวะนี้นะเป็นภาวะผมร่วงที่จะเป็นเยอะกว่าปกตินะครับ เทคนิคการดูแลรักษาด้วย Exosome เนี่ยนะครับใช้ได้หลายวิธีนะครับ อย่างแรกเลยคือมีการศึกษาพบว่าการทาเฉยๆเนี่ยบนผิวเนี่ยก็สามารถซึมเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากว่า Exosome เนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับ สามสิบ จนถึง สองร้อย นาโนเมตรนะครับ แล้วก็มีการศึกษาเขาเขาพบว่ามี Trans Epidermal Diffusion ซึมเข้าไปในผิวได้ อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจว่าคือการทาเฉยๆนะครับ ก็สามารถช่วยละในการรักษาภาวะผมร่วงผมบาง แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะมีราคาสูงนิดนึง ดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยอาจจะลองใช้ ร่วมควบคู่กับการรักษาแบบอื่นนะครับ เช่น microneedling เนี่ยเหมือนกับว่าเรากระตุ้นเส้นผมไปด้วย อีกอันนึงที่มีความนิยมใช้มากที่สุดเลยหมอคิดว่าจากที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น ทางอเมริกายุโรปนะครับหรือว่าทางเอเชียเนี่ยนะครับเขาจะใช้ในการรักษาควบคู่กับการใช้ microneedling microneedling คือเป็นเข็มนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาเรียกว่าเป็น mechanical stimulator คือตัวนี้เนี่ยกระทำกระตุ้นให้เกิดการเหมือนกับ trauma คืออุบัติอะไรดีล่ะกระตุ้นเข็มจิ้มหนังศีรษะนั่นเอง กระตุ้นให้เกิด inflammation นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะไปกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ exosome เนี่ยทาตามลงไป ซึ่งมันก็จะเหมือนกับได้ทั้งสองอย่างคือใช้เข็มใช่ไหมครับ ร่วมกับการใช้ exosome ซึ่งตัว exosome เนี่ยก็จะช่วย ลงไป ได้ตามช่องที่เราใช้ derma ใช้ microneedling นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นเสริม สอง อย่าง ซึ่งอันนี้เนี่ยหมอว่า make sense ในการที่จะทำ เพราะว่าหนึ่งเราใช้ไอ้เข็มต่างๆใน microneedling เนี่ยกระตุ้นหนังศีรษะก็ได้ผลดีระดับหนึ่งละนะครับเขามีการศึกษาวิจัยแล้วนะครับก่อนนี้อาจจะใช้เป็นพวก พี อาร์ พง พี อาร์ พี อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราก็มา adapt ใช้ในกรณีที่เป็น microneedling อันนี้เนี่ยก็เราก็ทานะครับ ส่วนมากจะดูแลประมาณสักเดือนละ หนึ่ง ครั้ง ตั้งแต่ สาม ห้า ถึง แปด ครั้ง เก้า ครั้งนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าดีแล้วเนี่ยหมอแนะนำอาจจะ maintain ด้วยการใช้ สามเดือนครั้ง หก เดือนครั้ง หรือว่าใช้ตัวร่วมกับพวกเซรั่มอะไรต่างๆ ร่วมด้วยจะก็จะได้ผล แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งที่หมอหมอใช้อยู่นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ fractional non-ablative laser หรือว่า ablative laser ซึ่งในการรักษาผมร่วงผมบางเนี่ยจะมีการใช้กลุ่มของ fractional non-ablative laser ไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนอาจจะคุ้นพวก Fine Scan Erbium นะครับ Erbium YAG Erbium Glass ต่างๆนะครับ ในคลิปเนี่ยหมอก็จะใช้เป็นกลุ่มของ Fraxel Fine Scan นะครับ Erbium Glass ซึ่งตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือเขาจะไปกระตุ้นเหมือนกับว่าทำให้เกิด trauma คล้ายๆกับ injury ต่อหนังศีรษะกระตุ้นไซโตไคน์ต่างๆ งานงอกของเส้นผม อันที่ สอง วัตถุประสงค์คือเพิ่มการดูดซึมของตัวยา ซึ่งเราจะใช้ตัว Exosome ทาตามหลังการใช้ เลเซอร์ในการกระตุ้น เส้นผมเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ สอง อย่างคือกระตุ้นรากผม แล้วก็จะมีการทาตัว Exosome ตาม แล้วก็ตัวยา Exosome ก็จะซึมได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการรักษาสองอันที่ใช้บ่อยๆ คือทาหลังเลเซอร์นะครับ แล้วก็ทาหลัง microneedling อีกอันหนึ่งที่มีการใช้ในต่างประเทศพอสมควรเลย คือเป็นกลุ่มของ อาร์ เอฟ Microneedling อะนะครับ คือเป็นเข็มคลื่นวิทยุที่มีปล่อยพลังเข็มที่มีปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุด้วย เช่นพวก Sylfirm นะครับที่ที่หมอเห็นมีการใช้อยู่นะครับ Sylfirm นะครับ eMatrix อะไรประมาณนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าเขาใช้รักษาหลุมสิว แล้วทำไมมาใช้รักษาภาวะ ผมร่วง อันนี้ก็เหมือนกับกลไกเดียวกันคือเป็นเข็มบวกคลื่นวิทยุพลังงาน ลงไปกระตุ้นหนังศีรษะ ให้เกิด injury สั่งไซโตไคน์ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นทางเขาเรียกว่า drug delivery นะครับ drug laser assisted drug delivery ก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้ตัว exosome ซึมเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง เทคนิคหนึ่งที่มีการใช้นะครับ ก็ใช้เป็นพวกคลื่น อาร์ เอฟ หรือว่าเป็นพวก Electroporation นะครับ ผลักตัวยาลงเข้าไปในหนังศีรษะนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับการเสริมการผลักตัวยานั่นเองนะครับ ก็จะมีการใช้ Exosome ตาม หลังจากการรักษาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการใช้ Exosome ตามนะครับ ไม่ว่าจะใช้ ทาหลังจากทำ microneedling ทำ อาร์ เอฟ หรือว่าคลื่นวิทยุนะครับ ก็จะทา Exosome ตาม หลังจากนั้นเนี่ยตัว Exosome ก็จะไปออกฤทธิ์ เหมือนกับที่กระตุ้นที่ dermal papilla cell นะครับ การดูแลส่วนมากหมออาจจะแนะนำดูแล เดือนละครั้งนะครับ ตั้งแต่สามแนะนำประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยนะครับแล้วอาจจะแนะนำว่าดูแลร่วมกับอย่างอื่นด้วยนะครับตัว Exosome เนี่ยก็จะมีแต่ละชนิดแต่ละการผลิตอะไรแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ อาจจะต้องดูชนิดแล้วก็เทคนิคการดูแลต่างๆด้วย แต่ถ้าถ้าหมอแนะนำเลยนะ หมอจะใช้เป็นเลเซอร์นะครับ กระตุ้นหรือไม่ก็ microneedling กระตุ้นก่อน แล้วก็ใช้ตัว Exosome เนี่ยร่วมด้วยทาตามไปนะครับ ซึ่งตัว Exosome เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้ แล้วลดการอักเสบของพวกหนังศีรษะต่างๆด้วยนะครับ แล้วยังมีว่าช่วยกระตุ้นเกี่ยวกับเมลานิน ซึ่งเป็น เม็ดสีนะครับ ก็น่าจะช่วยเกี่ยวกับภาวะผมหงอกได้ด้วยระดับหนึ่ง ตอนนี้หมอกำลังพัฒนาเทคนิคการใช้เลเซอร์ชนิดใหม่ในการกระตุ้น การ งอกของเส้นผมนะครับ ร่วมกับ Exosome ซึ่งผลเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะมาแชร์กันต่อไปนะครับ สรุปก็คือวันนี้หมอมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรักษาภาวะผมร่วงผมบางนะครับ โดยเฉพาะภาวะผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมนะครับ โดยเฉพาะในคุณผู้ชายจะมีปัญหาเยอะคุณผู้หญิงก็มีนะครับ ซึ่งการใช้เทคนิคก็คือการใช้ตัว Exosome ซึ่งเป็นเหมือนกับสารที่สกัดสร้างสเต็มเซลล์สร้างขึ้น เพื่อมาสื่อสารต่อเซลล์ที่เราต้องการคือ hair follicle หรือว่าเซลล์รากผม ซึ่งมี dermal papillary cell อยู่นะครับส่วนมากเนี่ยหมอจะใช้เทคนิคคือการใช้ microneedling หรือว่าเลเซอร์ ส่วนมากจะชอบเป็นกลุ่มของเลเซอร์มากกว่ากระตุ้นหนังศีรษะนะครับก่อน แล้วก็เพิ่มช่องทางในการที่ตัว Exosome จะซึมเข้าไปได้ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็อาจจะใช้พวกแสงเลเซอร์แสงสีแดงสีเหลืองความเข้มข้นต่ำในการกระตุ้นร่วมด้วยได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วการดูแลภาวะผมร่วงผมบางเนี่ยมีหลายวิธีใช่ไหมครับแนะนำว่าอยากให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ โดย เนื่องจากว่าหนึ่งบางครั้งเนี่ยที่เป็นเยอะๆอาจจะมีต้องหาสาเหตุ เช่นผู้ในในคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีภาวะฮอร์โมนผิดปกติจาก polycystic ovarian syndrome อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่ามีภาวะซีดหรือมีภาวะไทรอยด์เนี่ยก็ทำให้ผมร่วงได้นะครับสองคือแนวทางการรักษาเนี่ยอย่างแรกเลยหมอว่าอาจจะต้อง เริ่มตั้งแต่การใช้ยานะครับยากินยาทานะครับ การใช้แสงเลเซอร์ความเข้มข้นต่ำ การใช้เลเซอร์กระตุ้นรากผม การใช้หมวกพวกเลเซอร์สีแสงสีแดงความเข้มข้นต่ำนะครับ หรือว่าการใช้ถ้าท้ายสุดอาจจะจนไปถึงการใช้ cell therapy หรือว่าการปลูกผมนะครับ Exosome ก็เป็น non cell base คือไม่ได้ใช้เซลล์แต่เป็นใช้ growth factor อย่างนี้มากกว่า ก็เป็น option หนึ่งนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับตัว Exosome ในการใช้ในการดูแลรักษาภาวะทางด้านผิวหนัง ผมร่วงผมบางอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องการการวิจัยข้อมูลวิจัยมากขึ้น อีกสักระยะหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้มั่นใจในผลการรักษาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ สวัสดีครับ